ก็เลยจะมาเปิดไวน์กินนะครับ ขออนุญาตนะครับ เคยกินครั้งแรกมารู้สึก อร่อยมากและส่วนใหญ่ค่อนข้างราคาแพงนะ เป็นไวน์ขาวเยอรมัน ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากเลย ดูนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเปิดไวน์แบบง่ายๆนะครับ ฉลากสวยใช่ไหมอย่างแรกสิ่งที่ผมจะชอบทำก็คือเน้นฉลากให้มันสวยเป็นการออกแบบที่ดีก่อนนะครับ ไอ้ลืม อันนี้นะครับคือจานที่สวยที่สุดที่ลูกสาวทำให้คุณพ่อนะครับ มาไว้โชว์ตรงนี้ เป็นกำลังใจ ตอนนี้นะครับ คุณพ่อจะเปิดแล้วนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ปกตินะครับขั้นตอนแรกนะครับ เราจะกรีดฟอยล์นะครับ ที่มันอยู่บนฝาเกลียวออกไปก่อน อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เราจะกรีดตรงนี้นะครับ ใช้มีดนะครับ กรีดกรีดออกไปนะครับ พอกรีดเสร็จก็งัดออก นี่ วิธีการง่ายๆนะครับ ค่อยๆหมุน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 เสร็จนะครับ การเปิดที่ดีนะครับ เราต้องตั้งตรงนี้นะครับ ดูนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ เอาไปไว้ตรงกลาง จิ้มไปไว้ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็หมุนลงไปนะครับ คอยดูนะครับ ว่ามันจะถูกต้องถูกหลักอาร์คิมิดีสหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ หลักการเปิดไวน์นะครับ อย่างแรกเราทิ่มลงไปอย่างนี้นะครับ เราทิ่มลงไปก่อนนะครับ เราทิ่มลงไปก่อนนะครับ นี่นะครับ การที่เราหมุนลงไปให้เยอะนะครับ เห็นไหมครับ ตรงกลางเลยเห็นไหมครับ เราหมุนเข้าไปสุดเท่าไหร่จะทำให้ก๊อกขาดยากที่สุดนะครับ ไม่ต้องมั่นใจเกลียวแรกนะครับ จะเป็นสองช่องสองอัน ระดับแรกนะครับ เราจะใช้อันแรกก่อน เพราะอยู่ใกล้นะครับ เราก็ดึงขึ้นไปปื๊ดนี่นะครับ แล้วก็ต่อมาคือล็อกที่สองนะครับ ล็อกที่สองเสร็จปุ๊บ เปิดออกมา เปิดออกมา เปิดไปปั๊บ นี่นะครับ อันนี้ก็ดู อันนี้เป็นจุกก๊อกแท้นะครับ น่าสนใจมาก อ่า ดม
เอาก๊อกมาให้หนูก็ได้
ดมดม ดม ดม พอดมเสร็จ ลองดูสิครับว่า riesling เนี่ย จะอร่อยแบบที่คุณพ่อชอบหรือเปล่านะ อันนี้คือการรินนะครับโอ้อันนี้คือการ test ไวน์นะครับ หมุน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  ให้มันคลายตัวหอมมากอะกลิ่นองุ่นขาวมาแรงมากเลยครับ โอ้โห ชอบมาก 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 ไหนลองชิม อืม หวานอร่อยมากครับ สมกับที่เขาบอกว่าเป็นไวน์ขาวที่เหมาะกับอาหารไทยที่สุดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ